มาขึ้นมา
ใครจะขับอ่ะขับเองใช่ไหม
จะขับปะล่ะ
ขับรู้ก็ได้ถ้าเกิดไม่เกิดโดนจับนะ
ลองลองลอง นี่ก็ไปเช็คเช็คดูไม่ค่อยมีไอ้นี่เลยอะ ไม่ค่อยมีแคปเอาไปแคปก็ได้
เหรอ
แต่ปูนกับสายไฟไม่มีไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ
แคบเหรออยู่แถวไหนอ่ะไม่เคยฉกเลย
อ่าเดี๋ยวมาให้ละ ตามมาเลย
อู้ อ่า
ฝึกขับก็ได้เรื่อยๆแบบนี้ได้ทั้งวัน
โอ้ยทำไมเสียงเครื่องแน่นจังเลยวะ อ๋ออยากได้เสียงเครื่องเอ็มอยู่อ่ะไอไอเด็กไอเด็กมั่ง
ก็ถูก ตอนนี้เสียงโคตรชอบ
เอ้ยเสียงนี่อยากได้มากเลย ถ้าอยู่ไอเด็กนะโหจะเฟี้ยวเลย มีคนฉกแล้วนี่
นั่นน่ะข้างในเออเออใช่ใช่ข้างในนั่นน่ะ จกเลย กด E จก
ไอฉกดิ
จกแล้วพี่อะไรไปจก
อ๋อ
ตอรอเข้าไปไหนกันหมดแล้วครับ
กด E จกดิ
ไม่มีแบบว่ากำลังสร้างลูกใหม่อ่ะ
เออว่า พี่พี่เพิ่งตอมอมานี่หว่าลืม
ใช่ มันยังไม่มีใช่ไหมล่ะ
อะไรปะ
ได้ต่อเลยที่ไหนต่อเนี่ย
ไปไปไปแคปไปแคปเลย
เออ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวขอไปจบแคปก่อน
ทำไมแฟชั่นวาเลนไทน์ให้ให้ไม่ให้กันไม่ได้อะเปิดได้มามากกว่าหนึ่งอันซะอีก
ไม่รู้เหมือนกัน
เออจริงว่าน่าจะเห็นกันได้ดิ
อะไรนะ อ่ะอ่ะ อยู่กาลากลางครับ ไป
เนี่ย นี่
ไปที่ mark เลย
แฟชั่นวาเลนไทน์เหลือนะเนี่ยเออเทรดให้ไม่ได้อะ
มันผมว่ามันเป็นกากาชาโปรโมทอ่ะมันก็จะให้ไม่ได้
อืมจริงก็มันทำให้ให้ไม่เหลือได้ได้เหลือมันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิ
เออเนี่ยมีเต็มเลยเนี่ยจะให้ก็ให้ไม่ได้
งงเหมือนกัน เอาแล้วพี่จบแคปอยู่ ไม่เป็นไร ผมผมเจอคนแปลกหน้าครับ
อืมใครเนี่ย
ไป
ดีฮะ
จบไว้รอ
อืม อืมมันจะได้ A ได้ B ได้ C เนี่ยตรงเนี้ย เติบเติบเติบนานจังตำรวจมา
อ้าว เอาแล้วไง
คนละเคสแน่ ไปคนละทาง
ไม่แน่นะ
ไม่น่าใช่เรา
มาแล้ว นั่นไง อุ๊ยแคปเอด้วยอย่าให้อย่าให้พลาดนะ
คลิปบี ตำรวจมาไล่กันนุกก่อนเหรอ คือเขาได้จับเราใช่ไหมเนี่ย
มา ใช่ ไปเลย กดกดปิดไฟด้วยปิดไฟหน้ารถอะ
อ๋อ
ไปเลย วิ่งเต็มที่
นี่ต้องหนีตำรวจแล้วใช่ไหมเนี่ย
หนีสิไล่แล้วเนี่ย
หนีทางไหนดีอ่ะไม่รู้เส้นทางหนี
ไปเลยแล้วแต่เราเราสุ่มไปเลย กว่าจะบอก
ว่าน้ำมันจะหมดด้วยน้ำมันไม่เต็มถังอยู่
ใช่เหรอจะหมดแล้วเหรอ
เหลือมาสิ ขอเติมน้ำมันได้ไหมเนี่ยลืมเติม
ไม่รู้ดิ
ผมนี่เลยคุยตำรวจด้วยนี่หว่า
แต่
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยตำรวจจริงแล้ว
ตำรวจยิงไม่โดน
ตำรวจโดนจริง
ตำรวจยิงไม่โดนไม่เป็นไร
ตำรวจจริง โอ้ยคันนี้ไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่ด้วย
เราไม่เอารถเรามา
รถ
ต้องเอาไอ้ไอเด็กมาดิ
เอารอบหน้าแล้วกัน ทางนั้นอยู่ไหนแล้ววะ ทางที่ขับประจำ อุ้ย
ไปไม่เป็นไรไปเลย ครับครับว่า โอเคโอเค เออรถจะลบด้วยพี่แดนอยู่ก่อน โดนตำรวจไล่อยู่
โอ้โห
มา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 
สนุกจังเลยเว้ยมีเพื่อนขับรถเล่นด้วย
ใช่ใช่จะไปเลยชิวๆไม่ต้องกลัว
น้ำมัน <laughs> มันเหลือประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง
โห เดี๋ยวชะลอชะลอหน่อยก็ได้เดี๋ยวบอกตำรวจ ตำรวจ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  เติมน้ำมันได้ไหมครับ เดี๋ยว เปิดเปิดวงไม้หน่อย
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อ่าขอเติมน้ำมันได้ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมถามเขาก่อนนะครับ
อ่าได้ครับ น้ำมันจะหมดแล้ววิ่งทั่วเมืองเลย
ฮัลโหลอันนี้เติมขอเติมน้ำมันได้ไหมครับ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจอะครับผมเพิ่งมาใหม่
อ๋อ
อ่ะ
ให้ผมเติมไหม
ไปเลย
เอองั้นผมให้เติมนะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
รถจะลบด้วยนี่หว่า
ใช่ฮะ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรถจะลบ ติดไซเรนก่อนนะ เนี่ยตลอดเลยพี่ไทเกอร์เนี่ยจะให้ผมโดนอย่างเดียวเลย
อย่าพาหนี
สภาพ
อย่าพาหนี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 
เอาไว้รอดนะผมโดนเยอะเลยนะ
นะนะ
ไปพี่เติมน้ำมัน
เร็วสิ เออ ตึบตึบ น้ำมันโคตร
ครับครับพี่แดน
น้ำมันโคตรแพงเลย แล้วมาตอนออกมาไม่จักดูเนี่ย <laughs>
นี่ตำรวจมาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
เต็มทางแล้ว
อ๋อขึ้นสิ
อ๋อ ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นสิ
มันไม่ขึ้นนะขึ้นอีกคันหนึ่ง
ไป ลุยรถ ไปเลยเอาให้สุด เออตำรวจยิงแล้วตำรวจยิงแล้ว
อ๋อ
แป๊บแป๊บนะแดนนี่ ไปเลยพี่ยาว
โอ้ยทำไมต้องมันหม้อแปลงระเบิดตอนนี้ด้วย
ๆเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหลุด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 ละเพราะตำรวจเขาถอนไปไอ้ story กัน
เคอร์ฟิวเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาหนีไป story แก๊งกัน
โอ้อะไรวะ
หลุดแล้ว
โอ้ยไม่สนุกเลย
ก็ต้องแห่ไป story แกง
อุตส่าห์ลากตำรวจขึ้นมาบนเขาวงกต
เมืองบนเมืองบน
เนี่ยที่นี่แหละคือสถานที่ประจำชอบขับรถเล่น
อะไร พี่ชอบเล่นตรงไหนพี่เล่นได้เลย
นั่นอยากรู้อยากรู้เมื่อกี้ที่ลากขึ้นตรงนั้นอะตำรวจจะตามมามาได้ไหม
อย่างเงี้ย ได้ได้ ก็ตามมาไลน์พี่ไงแบบไลน์พี่เลย
เฮ้ย เฮ้ยถ้าคนไม่เคยมาไม่รู้นะว่าต้องต้องขับยังไงอะถ้าเกิดขับตรงไปอะชนเลยนะ
ใช่
อ่ะเก็บของก่อนดีกว่า
ไปไปเดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มแล้ว
ตามแล้วเหรอ
ใช่ฟาร์มเอาเงินเขียวก่อน ไม่ไหวแล้ว
เออ
ไปเลยตำรวจไม่ตามแล้วกลับกะหลาด
จะ
แล้วพี่ไม่ไปฟาร์มเลยเนี่ย
ค่อยฟาร์มพรุ่งนี้ดีกว่า ค่อยแบบนอนพักอีกทีนะให้เต็มร้อยแล้วก็เปิดคูณสองดีกว่า
ฟาร์มนอนให้เต็มที่เลยวันนี้
เออตอนแรกไปนอนมาแบบตื่นมาแล้วตื่นมารู้สึกเหนื่อยมากเลยไปนอนมาตื่นมาก็โคตรเหนื่อยเลยรู้สึก
อืมใช่มันจะเพลีย ตอนนั้นเรานอนน้อยๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย เสียใจอะสาวเดินตำรวจไล่ไม่ทันได้มันอยากรู้ว่าแต่นี้หลุดไม่หลุดเนี่ย ฮัลโหล
อ่ะว่าไงว่าว่าว่า
ทำอะไรทำงานดำเหรอ
ฮะ
ทำอะไรทำงานขาวว่างานดำเนี่ย
จะไปทำงานดำคะ
ทำอะไรแคปซูลสายไฟ
ไม่รู้อ่ะต้องเนี่ยรอดูเฮียจะไปจกด้วยเหรอ
ไหนได้เด้เบื่อเนี่ยเบื่อฟาร์มแล้ว เดี๋ยว
อ้าเย้ เนี่ยอยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
เดี๋ยว งั้นโรงพยาบาลจะไปหานะ
โอเค อารมณ์ค่ะ
นี่พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
รอจอร์ดี้ก่อนเนี่ย
แปรแปรแปรอย่ารออย่ารอเพื่อนเราก่อนแป๊บนึง
สวัสดีครับไทเกอร์
โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ
แฟชั่นเต็มตัวเหลือเกิน
นับ
สวัสดีครับ
นับดูว่ากี่ชิ้นอะ นับไม่ถูกแล้วกันนะ
โอ้โห คนหรือว่าอะไรวัดมัดคอตเต็มไปหมด
อ๋อเขาเรียกว่าผู้นำแฟชั่นนะ
อืมเกิน
เอาออกดีกว่าเนาะเกะกะใจ
อะไรครับใส่แล้วครับเป็นเอกลักษณ์ดี
โอ้โห ลายตา
ตำรวจหาตัวไม่ยาก
ตำรวจไม่รู้หรอก
ใส่กี่อย่างวะนะ
เอ้ยมีช่างไหมเนี่ยแถวนี้มีช่างไหม
รวมยี่สิบ
ทั้งหมดสามสิบทั้งหมดสามสิบสองอย่าง
โอ้โห
บนหัวก็เจ็ดอย่างแล้วอ่ะ
มันไม่กระตุกเลยเหรอ
ไม่อ่ะ สบายสบาย frame rate วิ่งร้อยกว่า
อืม มีหนึ่งมีอะไรไหมที่ยังไม่ใส่อ่ะ
มีไงเนี่ยมันเกะกะไม่อยากใส่
ลองใส่ดิลองใส่ดิ
เนี่ย ซิล่าเนี่ยหัวมังไอ้หัวก๊อตเนี่ย
โอ้โห
มันบางอย่างอื่น
นี่ผมเห็นคุณฟาร์มคนเดียวตลอดเลยคุณฟาร์มคนเดียวเลยเหรอไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
ไม่แม่
สวัสดีมาแล้วเฮีย
คุณแม่งโคตรก๊อตก๊อตหมดเลยอะ
แล้วก็ เออ ผมแค่คนเดินดิน
รถคุณอะในรถคุณคันไหนอะ
คันสีแดงเนี่ย
โอ้ อุ้ยแก้วอ่ะ ครับ
นี่ตำรวจอะเนี่ย
ครับจัดการครับ
ไม่ไม่ใช่ตำรวจเหรอ ใครมีตอนนี้
ไป จบแคปไป
ตอนนี้มีช่างบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีครับไปที่ตรงเลย
ไม่มีเลยครับ
อยากล้างรถจังเลย
ไม่ใช่คันนี้นั่งสี่เหรอ
จก
จูดี้อยู่ไหนอ่ะ
จกแอบเหรอ ไปไหนกันแล้ววะ ลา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 
ไปจบแล้วรอจบแล้วรอ
เนี่ยหนูเนี่ยหนูเพิ่งจบ
จบแล้วรอจบแล้วรอ
ใครเป็นผู้โชคดีครับ
ว่ามันนี่แน่นอนกูว่ามันนี่แน่นอน
ใครจะเป็นผู้โชคดี
กูว่ามันนี่แน่นอน
ไม่ได้ผม
ตำรวจมาแล้ว
รถคุณ
พี่วันนี้อยู่
ตำรวจมาแล้ว
อยู่ข้างหลังอ่ะรถคุณอยู่ข้างหลังอ่ะรถคุณอยู่ข้างหลังอ่ะรถคุณอยู่ข้างหลังอ่ะ
ถ่ายด้วยนะ เอาแล้ว
เดี๋ยวคุณตำรวจ ไล่ใครดี ไปเลยเดี๋ยวนี้ตำรวจให้แล้วกันเดี๋ยวไล่ให้ ไล่ไหมเนี่ยจะจับไม่จับเนี่ย
อะไรนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แล้วคุณตำรวจ ทำอะไรครับเนี่ย
มาไล่จับดิครับ
จับใครครับจับ
จับสักคันนะครับเดี๋ยวดูก่อน
คันไหนดีคันไหนน่าจับสุดอ่ะ
เคสมันขึ้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เมื่อเมื่อวาน
สวัสดีครับ
เมื่อวานไปเอารถยังไงอ่ะ
เมื่อวานเราก็เดินกลับมา
ใช่อ๋อไกลเลยดิ
อืมนี่ก็เดินเหมือนกันโดนถีบ
จริงเหรอ นี่มันจะจะไปทำงานดำเนี่ย
อ๋อ
อืม นี่ไงมียาสนใจไปงาน
งั้น
ลองงาน ดำไหม
เดี๋ยวเป็นลุยก่อนต้องเป็นลุยก่อน
อ๋อ
หรอ ไปไหนเนี่ยขับรถเล่นเหรอ
เปล่าครับ ว่าจะ
อ่า
กำลังจะพาเพื่อนไปเปลี่ยนชุดน่ะ
ใช่แล้วเราจะไปฟาร์มต่อ
อ๋อ ฟาร์มอะไรอะฟาร์มเห็ดฟาร์มข้าว
ผลไม้
แบบ
ผลไม้ค่ะ
อ๋อผลไม้เนาะอ๋อโอเคสู้ๆนะ
ค่
ค่ะ
ว่างๆ
ะ
สู้ๆเหมือนกันนะ
ก็พาไปเที่ยวต่อ
<chuckles> โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับไว้เจอกันครับ ให้ผู้โชคดี อ้าวตำรวจไม่ไล่คันนู้นหรอ โอ้เอฟบีซะด้วย สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
จับผมเหรอ
เออใช่ครับ
อ๋อบายบายไปละ โอ้ยตำรวจไล่เราเว้ย อ๋อยังไม่โดน อุ้ยโดนบัมซะแล้ว โอ้ยพลาดพลาดโอ้ยโดนไปสองนัด อืมอะไรตามมาตำรวจเดี๋ยวพาขับรถเล่น ว่าตามมาไหมเออ นั้นไม่โดนจนได้ เอ้ยโดนจับแน่เลยยางแตกไปล้อหนึ่ง โอ้ ไม่จังวะ สองล้อแล้ว สามล้อแล้วอ่ะ
ครับผม
มอบละไม่ไหวละ
โอเคครับ ขออนุญาตใส่กุญแจมือนะครับ
โดนซะละ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ไม่มีอะไรหรอก
โอ้แฟชั่นเยอะครับ
อืมมีแต่แฟชั่น
มี แคปบีอันหนึงนะครับ
แต่มันยาแก้ปวดครับ
ขออนุญาตถอดกุญแจมือนะครับ โอ้ผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
อืม
เอ้ยขอขอดูอีกทีได้ไหมครับ อันนี้จะเป็นแคปบีห้าร้อยแล้วก็ดมนี้ห้าร้อยนะครับ
ครับครับครับ
โดนเป็น สิบนาทีนะครับ
โอ้ยรถไหนได้ไปเนี่ย
ผมลดเหลือเจ็ดนะครับ
โอ้ จ่ายตังค์แล้วเนี่ย <laughs> สมาคมว่าพวกเยอะ
อยู่ไทเกอร์
ดีครับ
เล่นเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าไปไปไป
เมื่อกี้โดนจับรอบนึงแล้วเนี่ยวันนี้ไม่จับไม่ทำไม่ทำงานดำแล้วโดนจับรอบนึงแล้วพอละ
เป็นไงสนุกไหม
หนีมันก็หนีได้แต่โดนยิงล้อสี่ล้อก็จบแล้วมอบเลย เกาะ
ต้องเหินหนี
ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่ง แล้วรอให้แต่งให้ครบก่อนแล้วค่อยลองใหม่ เนี่ยเฮ้ยเราพวกเรามีเรามีใครมั่งเนี่ย
โอ้คนเราอย่างเยอะ
เอาละถ้าได้นี่ขอกาชาแฟชั่นได้ไหม อยากได้กาชาแฟชั่น
ทำเขาด้วย
อยากได้กาชาแฟชั่น
ไม่ไม่เลียครับ
มันก็ต้องตีอ่ะเพราะมันเยอะอ่ะ
มามานับรวมเอามารวมเรียกเรียกมารวม มีคน
เออ
รวมเรียกมารวมได้รู้ว่ามีกี่คน ถ้าเดินเดินเลย
รอรอให้เก็บได้
โอ้โหมาทั้งแก๊ง ตายห่าพอดี
ตีกันเองครับ
ไม่น่ารีเลือดเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตบเหลือสิบวิแล้วเนี่ย
นู่นน่ะเห็นรถคันนู้นป่ะน่ะมันต้องมีคนอยู่นั่นน่ะ
รถเขาไม่ใช่เหรอ
รถผมรถผมรถผม
รถเขาอะไร
ไหน
แบ่งฝั่งกันป่ะแบ่งฝั่งถอดเสื้อป่ะ
เอาว่าเอาป่ะเล่นกันไหมเล่นด้วยเล่นด้วย
ไม่ได้ต่อเสื้อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อเสื้อไม่ได้
เดี๋ยวฝั่งนู้นเสื้อแดงนู้น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นู่นเสื้อแดงนู่นใคร
ตีนะครับ
เฮ้ยเราเสื้อแดงเฮ้ยเสื้อแดงมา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 
ตีไปก่อนตีไปก่อนอย่าเพิ่งเก็บรีก่อนตีก่อนตีก่อน
อุ้ยใจเย็นดี เสื้อแดงมาอุ้ย มันไม่เอาเสื้อแดงก่อนแล้ว เสื้อแดงหนุ่มเสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เออ
ไม่ได้แล้ว
มามาทำไมเนี่ย
เดกเกอร์ตีวอลยังอ่ะ
ยังยัง
เอาไปตีวอลได้แล้ว
เดี๋ยวตีเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีมันกลับมาฟาร์มแล้วเดี๋ยวเงินออก
ตีตีตู้ยัง
ตีไปสามรอบไม่ติดแล้วเนี่ยไปตีใหม่เถอะ
อ่ะตีตีอีกแล้วอ่ะ
ก็เช้าไงตีไปสามรอบมาแหละ
อ๋อ อ๋อ แล้วค่อยค่อยตีเพิ่มค่อยตีเพิ่มตีทีละสองทีอ่ะ
โอ้โห
ว่างๆนะแบบขี้เกียจทำอะไรก็ไปหาของตีอ่ะสักสองทีรอบละสองทีพอ
มันติดมันติดยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ป่าไปฟาร์มไหนต่อครับ
ไม่ติดง่าย อยู่ที่ดวงฮะว่าไงว่าไง
อืมติดง่ายเหรอสามรอบไม่ติดอีกเนี่ย
ไปฟาร์มไหนต่อ
ฮะ
ผลไม้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขายของก่อนป๋าให้หลานเล่นคอมวันนี้แล้วรถป๋าหายหมดเลยตังค์ไม่เหลือด้วย หลานเอาไปเล่นอะไรวะ
โอเคครับโอเคครับ
เบิกรถแจกไหมอะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวป่าไปฟาร์มอยู่ดีแหละเดี๋ยวเจอผลไม้ก็ได้
ครับ
เออ
ครับผม
บ๊ายบายเจอกันใหม่
ครับผมเจอกันนะ
ขึ้นเขาดีกว่า อ๋อฮะฮะไปแล้ววันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ